ในขณะที่หลาย ๆ ประเทศเอาเกมออกมาโชว์ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ผมก็เกิดนึกสงสัยว่าเอ๊ะประเทศไทยเรามีเกมไทยบ้างหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้ไป search เจอเกมนี้ Dead Sea เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูหน้าเว็บกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง Preview อ่ะ Preview อ่ะ พอคุณเข้ามาถึงร้านค้าของตัวเกมนี้ คุณก็จะเจอกับ Preview ที่เยอะ เยอะ เยอะ ไม่เป็นไร ถึง Preview จะน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่การันตีคุณภาพของเกมนั่นก็คือ ความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ โอ้โห ความคิดเห็น <laughs> เยอะชิบหายเลยทำเอาซะกูอยากเล่นเลยเนี่ย <laughs> แถมราคาก็ตั้ง ร้อยยี่สิบเก้า บาท เกมอย่างนี้เนี่ยนะ God damn bitch เฮ้ยแต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากเล่นเกมนี้อยู่ดี แต่ด้วยความที่มันแพงเกินไปที่จะแลกมากับคุณภาพคอนเทนต์ของมัน เพราะงั้น ทีวีสีใดวะขอนำเสนอเกม Minecraft Dead Sea แอบแม่ผ้าไอสัตว์เดี๋ยวกูโดนด่า Minecraft คือเกม Open World โลกเปิดที่คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ลง mod อะไรก็ได้ craft อะไรก็ได้ เล่นยังไงก็ได้ให้มันจบ จริงกดออกเกมมันก็จบอะนะ ปิดคอมนอนนี่ และ Minecraft สามารถเป็นเกมหรือหนังอะไรก็ได้ที่คุณต้องการอยากจะให้มันเป็น เช่น The Walking Dead DayZ หรือแม้กระทั่ง โปเกมอน ไอ้เหี้ยเอ้ยไดโนเสาร์ก็มานะบอกก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเกมก็โง่อย่าง Dead Sea ก็เป็นได้เช่นกัน ยิ่งเป็นเกมที่ไม่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ทะเลทรายเดินไปไหนมาไหนก็เจอแต่ทะเลทรายกับพายุทะเลทรายเจอแต่ก้อนหินต้นไม้เนี่ย เป็นได้ง่ายมากครับ โอ้พี่เกมมันก็คนละอันกันป่ะวะเนี่ยกราฟิกก็คนละอันกันและโมเดลก็คนละอันกันแล้วมันจะไม่เหมือนกันหมดได้ยังไงพี่ เอ้าไอ้เด็กเชี่ยนี่ ถึงแม้ว่า Dead Sea จะได้ขุมพลังอย่าง Unreal Engine โฟร์ Minecraft เราก็มี Unreal Engine เหลี่ยมเหมือนกันนะเว้ย กราฟิกก็ไม่ธรรมดานะไอ้เวรยิ่งไปยุคปัจจุบันนี้ที่การ์ดสองศูนย์แปดศูนย์มันเข้ามาใหม่แล้ว มึงสามารถเร่งกราฟิกให้สูงสุดได้ กูบอกเลยเหลี่ยมมึงจะเอาหนาแค่ไหนก็ได้เฮียกราฟิกอะไอชิปหายคอมเครื่องละแสนยังแหลกเลยนะฮะอ่าไหนๆก็เปรียบเทียบแล้ว Dead Sea มีอะไร Dead Sea มีอะไร Dead Sea มีระบบ craft ของไหมนี่ Minecraft มี Dead Sea มี monster ตีไหมนี่ Minecraft มี อาวุธมีไหมนี่ Minecraft ก็มีอีก เอาไงอะครับแถมไอเทมเยอะกว่าด้วย มึงกลับไปแก้ไอ้โมเดลแขนให้ขยับแบบสมจริงกันเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะฮะ เมื่อก่อนตอนที่ข่าวเกม Dead Sea ออกมาใหม่ๆเนี่ยผมผมรู้สึกแบบเอ้ยเกมของคนไทยสร้างด้วย ผมรู้สึกไอ้เหี้ยอยากเล่นนะฮะด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว Survival โลกเปิดอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะสนใจ แต่พอผมเห็น gameplay หรืออะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยความคิดขยะอย่างนั้นเข้ามาในหัวกูได้ยังไงวะไอ้เกมอย่างงี้เนี่ยนะร้อยยี่สิบเก้าบาท ปาดน้ำตา โอ้ god damn ใครจะซื้ออ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ในปัจจุบันก็มีเกมฝีมือคนไทยออกมามากมายแล้วนะฮะ มีอยากให้มีเยอะขึ้นมากกว่านี้อีก ปัจจุบันนี้ก็จะมีเกม อ่าใกล้ที่ใกล้จะออกใหม่แล้วด้วยนี่ชื่ออะไรนะ เป็ดยี่สิบสามแบบชื่อชื่อเกมอะไรนะ อูกันดามั้งเพลท่าใช่ป่ะ เออใช่ใช่เพลท่าเพลท่าเกมเป็ดยี่สิบสามแบบนั่นแหละไททันเพียบเลยชิบหาย ผมเชื่อว่า Dead Sea เนี่ยเป็นบทเรียนหลาย ๆ อย่างให้กับเราผู้สร้างเกมในไทยหลาย ๆ ทีมงานเลยนะว่าถ้าทำเกมออกมาแล้วมันเหี้ยจะออกมาเป็นยังไงจะโดนคน ว่าประนามแบบไหนท้ายที่สุดนี้เกมประเทศไทยเราดีขึ้นมากแล้วนะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะในอนาคตยังจะมีเพิ่มออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเกมคนไทยเรานี่สุดๆอยู่แล้วด้านเกมนะไม่น้อยหน้ากว่าประเทศไหนแน่นอนครับผมประเทศไทยเราสุดท้ายขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันกวนตีนท่านมากพอก็ขอบคุณมากครับมันเป็นเกียรติของผมอย่างสูง สุดท้ายสุด donate ได้นะครับเบอร์ wallet PayPal ด้านล่างนะครับช่วงนี้จน ขอได้ครับบ๊ายบายครับ ราตรีสวัสดิ์รักรู้ทุกคนนะครับรักรู้ทุกคนนะครับผม fuck เจ็บไอ้เบีย